กลับมาอยู่กับผมต่อกับรายการ Sawasdee เอเชียนะครับในช่วงที่ 2 นี้อย่างที่ผมสัญญาเอาไว้แน่นอนครับ ต้องบอกว่าในหลายอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆ ของคนวงการบันเทิงรอบเอเชียนะครับที่น่าสนใจประวัติต่างๆ กว่าเขาจะมีวันนี้วันที่เขาประสบความสำเร็จนะครับรวมถึงวันนี้นะครับผมจะขอนำเสนอเรื่องราวชีวิตของดาวตลกอย่างโจซิงฉือที่เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก รวมไปถึงแฟนคลับที่ประเทศไทยนะครับต้องบอกว่าโจซิงฉือท่านนี้หรือว่าเถ้าแก่ซิงที่สื่อในวงการบันเทิงฮ่องกงตั้งสมญานามให้ในวัยเด็กนะครับชีวิตของเขาไม่สวยงามนัก แต่อะไรครับผู้ชมที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ถึงทุกวันนี้วันนี้เรามีคำตอบกับสกู๊ปชิ้นนี้ที่มีชื่อว่า King of Comedy ตลอดกาลโจซิงฉือครับ
ทศวรรษที่ 80 ถึง 90 อันเป็นยุคทองของหนังฮ่องกง มีคำกล่าวที่ว่าสองโจหนึ่งเฉิน อันหมายถึงโจเหวินฟ้า โจซิงฉือและเฉินหลง สามนักแสดงแถวหน้าอันเป็นเสมือนแม่เหล็กฉุดดึงให้ธุรกิจบันเทิงฮ่องกง เจริญเติบโตถึงขีดสุด หากพิจารณาจาก 50 อันดับหนังฮ่องกงทำเงินตลอดกาล 39 เรื่อง ในจำนวนนั้นเป็นผลงานแสดงของทั้งสาม แม้ว่าในภายหลังเมื่อกระแสความนิยมหนังฮ่องกงเริ่มตกต่ำลง โจเหวินฟ้าเฟดตัวไปเอาดีทางงานแสดงในแวดวงฮอลลีวูด เช่นเดียวกับเฉินหลง ที่มีทั้งงานในฮ่องกงเอง และงานหนังระดับฮอลลีวูด คงเหลือเพียงโจซิงฉือเท่านั้นที่ยังคงยึดมั่นในตลาดฮ่องกง
估唔到鰲拜呢個奸賊刮咁多民脂民膏，
จากนักแสดงผันตัวมาเป็นผู้กำกับอีกทั้งยังถือได้ว่าเป็นผู้กำกับที่มีผลงานอันน่าตื่นตะลึงเลยทีเดียว
我係為瞄準啲啊！
โจซิงฉือพระเอกหนังแนวคอมเมดี้จากฮ่องกง ที่ทั่วโลกต่างรู้จักเขาดี รวมถึงประเทศไทย ที่มีแฟนคลับติดตามผลงานเขาอยู่ไม่น้อย กล่าวได้ว่าเขาคือ King of Comedy ที่มีชื่อเสียงในระดับนานาชาติ วัยเด็กของโจซิงฉือหรือเถ้าแก่ซิง ที่บรรดาสื่อบันเทิงฮ่องกงพากันเรียกขานนั้นไม่ค่อยสวยงามนัก เขาเกิดที่เกาะฮ่องกงในครอบครัวที่พ่อแม่หย่าร้าง โจซิงฉือและพี่น้องรวม 4 คนอาศัยอยู่กับแม่ที่ฐานะครอบครัวไม่ดี เขามีความสนใจงานในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เล็ก มีไอดอลคือปรมาจารย์นักบู๊ระดับโลกอย่างบรูซลีปี 1982 โจซิงฉือพกพาความฝันจูงมือเลี้ยงเฉาเหวยเพื่อนสนิท ไปเข้าร่วมการคัดเลือกเข้าคลาสอบรมนักแสดงของ TVB ผลปรากฏว่าครั้งนั้นเลี้ยงเฉาเหวยได้รับการคัดเลือก ขณะที่โจซิงฉือตกรอบ ต่อมาหลังจากใช้ความพยายามอย่างสูง โจซิงฉือจึงได้เข้าเรียนการแสดงรอบค่ำในคลาสฝึกอบรมนักแสดง TVB ครั้งที่ 11 และจบการศึกษาอย่างเป็นทางการในอีกปีถัดมา จากนั้นเริ่มชิมลางงานในวงการด้วยการรับเป็นพิธีกรรายการ 430 Space Shuttle รายการเด็กยอดนิยมในยุคนั้นอยู่ถึง 4 ปี ชื่อของเขากลายเป็นที่ชื่นชอบในหมู่เด็กๆที่ชมรายการ โดยเฉพาะกับบทบาทแวมไพร์ขาวดำที่สร้างชื่อให้เขามากที่สุด ขณะเดียวกันในด้านการแสดงอื่นๆ โจซิงฉือได้แต่แสดงประกอบฉากในละครชุดของ TVB หลายต่อหลายเรื่องมักจะเห็นเขาปรากฏตัวเพียงไม่กี่วินาที ในบททหารไร้ชื่อ ต่อมาในปี 1987 มีการปรับผัง โจซิงฉือมีโอกาสเข้ามาเป็นนักแสดงของ TVB เต็มตัว เขามักจะรับบทนักแสดงสมทบในละครฮิตอาทิ The Price of Growing Up My Father's Son The Tribulation of Life ปี 1988 ชีวิตในวงการของราชาตลกแห่งเอเชียเริ่มพลิกผัน เมื่อเขาได้รับรางวัลม้าทองคำนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม จากหนังเรื่อง Final Justice ปีต่อมาเขาแสดงนำในละครชุดเรื่อง Final Combat จากค่าย TVB ซึ่งเรื่องนี้ทำให้เขาได้รู้จักนักแสดงคู่บุญอย่างอูเหมิงตาหรืออูม่งตาดาราตลกรุ่นใหญ่ที่แฟนๆชาวไทยคุ้นเคยกันดีซึ่งในช่วงเวลานี้เองที่การแสดงตลกแบบไร้ที่มาที่ไปไม่มีเหตุผลของเขาเริ่มเป็นที่นิยมอย่างมากจนถึงกับมีคำเรียกโดยเฉพาะและถือได้ว่าเป็นวัฒนธรรมสำคัญช่วงหนึ่งของวงการบันเทิงฮ่องกงเลยทีเดียว All for the Winner หรือคนตัดเซียนซึ่งกำกับโดยหลิวเจิ้นเหวยคือผลงานปี 1990 ที่ทำให้โจซิงฉือดังเป็นพลุแตกหนังทำรายได้ไปกว่า 41 ล้านเหรียญฮ่องกงทุบสถิติหนังฮ่องกงทุกเรื่องในยุคนั้นความแรงของโจซิงฉือส่งให้ในปีเดียวกันนั่นเอง God of Gamblers 2 หรือคนตัดคน2ที่เขาแสดงนำและกำกับโดยวังจิงก็ทำรายได้ตามมาติดๆถึงกว่า 40 ล้านเหรียญฮ่องกงกลายเป็นหนังฮ่องกงที่ครองแชมป์ทำรายได้สูงสุดอันดับ1และ2ล้วนมาจากนักแสดงคนเดียวกันคือโจซิงฉือซึ่งฉายาเถ้าแก่ซิงที่นักข่าวพากันเรียกขานก็มาจากความสำเร็จในช่วงเวลาดังกล่าวนี้เอง
同一個老母生嘅咧？
ไซอิ๋ว95 เดี๋ยวลิงเดี๋ยวคนภาค1และ2 ปี 1995 คนเล็กคุกเทวดาปี 1996 คนเล็กไม่เกรงใจนรกปี 1999 เหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นผลงานคลาสสิกในยุคแรกของโจซิงฉือที่เหล่าแฟนพันธุ์แท้หนังของเขาต้องมีเก็บสะสมไว้
渴望與他相見，在路上。
หลังจากชิมลางงานเขียนบทและกำกับจากหนังเรื่อง King of Comedy จนได้ชื่อว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง หลังยุค 90 ราชาคอมเมดี้ฮ่องกงเริ่มผันตัวเองไปสู่งานเบื้องหลังมากขึ้น ปี 2001 เขาปล่อยงานระดับ masterpiece ที่กล่าวได้ว่าเป็นงานของโจซิงฉืออย่างแท้จริงเรื่องนักเตะเซี่ยวลิมยี่หรือเส้าหลินซ็อกเกอร์ออกมา ความครบเครื่องทั้งฝีมือของนักแสดงและเนื้อหาที่ปูเรื่องได้อย่างน่าสนใจ มีการผนวกประเด็นที่อยู่ในความสนใจผู้คนอย่างฟุตบอลและกังฟูเข้าด้วยกันทำให้เรื่องนี้ประสบความสำเร็จถล่มทลาย แม้ว่าในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ลมหายใจของธุรกิจบันเทิงฮ่องกงเริ่มรวยริน แต่เส้าหลินซ็อกเกอร์กลับกวาดรายได้อย่างน่าอัศจรรย์ไปมากกว่า 61 ล้านเหรียญฮ่องกง อีกทั้งยังกวาดรางวัลในเวทีใหญ่อย่างฮ่องกงฟิล์มอวอร์ดปี 2002 ไปหลายรายการเส้าหลินซ็อกเกอร์กลายเป็นผลงานที่การันตีถึงความสามารถในการทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังของ King of Comedy ผู้นี้อย่างแท้จริง
胡軍。
容許我嚴肅。
ปี 2004 คนเล็กหมัดเทวดาหรือกังฟูฮัสโซคือหนังที่ทำให้ชื่อเสียงของโจซิงฉือเป็นที่ยอมรับในระดับโลก ทันทีที่ผลงานการกำกับและนำแสดงเองของเขาเรื่องนี้ลงโรงฉาย ก็สร้างปรากฏการณ์ทำรายได้ถล่มทลายทั้งในฮ่องกง จีนแผ่นดินใหญ่ ไต้หวัน สิงคโปร์ มาเลเซีย ญี่ปุ่น เกาหลี รวมทั้งในสหรัฐอเมริกา ซึ่งแม้แต่ผู้กำกับคนดังอย่างเควินติน ทารันติโนก็ยังชื่นชมผลงานของโจซิงฉือชิ้นนี้ ต่อเนื่องมาจนถึง CJ7 ในปี 2008 หนังตลกไซไฟจินตนาการสุดล้ำสร้างความสำเร็จด้วยการกวาดรายได้กว่า 200 ล้านเหรียญฮ่องกงอีกเช่นกัน หลังจากผลงานเรื่อง CJ7 คนเล็กของเล่นใหญ่จบลง ก็มีกระแสข่าวมากมาย เกี่ยวกับหนังเรื่องต่อไปของโจซิงฉือ ไม่ว่าจะเป็น King of Comedy ภาค 2 หรือไทเก๊กที่ได้ข่าวว่ามีแอนแฮทเวย์ร่วมแสดงด้วย กระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ มีข่าวยืนยันว่าโจซิงฉือได้พักโปรเจกต์ดังกล่าว แล้วหันมาสร้าง A Chinese Odyssey ไซอิ๋วเดี๋ยวลิงเดี๋ยวคนภาค 3 ก่อน หลังจากเคยประสบความสำเร็จกับภาค 1และ 2 เมื่อ 16 ปีที่แล้ว
曾經有一份至真嘅愛情擺喺我面前，
โดยงานนี้ยังได้สาวสวยสุดเซ็กซี่ซูชีมารับบทเป็นจอมยุทธหญิงที่แอบมีใจให้พระถังซัมจั๋งด้วย
但我冇去珍惜。到如果個天可以俾個機會我翻轉頭嘅話，
ข่าวว่าไซอิ๋วภาค
我會同個女仔講我愛佢。
3 ปิดกล้องไปในเดือนตุลาคมปี 2011 และหากไม่มีอะไรผิดพลาดหนังจะฉายในช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อนที่จะถึงนี้
如果係都要喺呢份愛加上一個期限，我希望係1萬年。
เป็นธรรมดาของผู้มีอิทธิพลในวงการบันเทิงที่ใครๆก็อยากร่วมงานด้วย โจซิงฉือมักจะปั้นนักแสดงหญิงหน้าใหม่มาแสดงคู่กับเขาในหนังหลายๆเรื่อง โดยสื่อเรียกนางเอกใหม่เหล่านั้นว่าสาวๆของซิง ส่วนใหญ่ต่างก็ประสบความสำเร็จในสายงานบันเทิงทั้งในการแสดงและงานเพลง หลายคนยังมีชื่อเสียงจนกระทั่งปัจจุบันอาทิเช่น จูอิน ม่อเหวินเว่ยหรือคาเลนม็อก หลี่เจียซิน เลียงหยงฉี จางป๋อจือ หวงเซิ่งอี และจางอีฉีซึ่งที่ผ่านมาดาวตลกซูเปอร์สตาร์มักจะมีข่าวความรักกับนักแสดงหญิงที่ร่วมงานกันในหนังเรื่องต่างๆ ตั้งแต่จูอิน เจ้าเวย จางป๋อจือรวมถึงเคเรนม็อก จนกระทั่งโจซิงฉือได้สานสัมพันธ์กับนักธุรกิจสาวในหน้าค้าอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ อีเหวินเฟิง และคบหากันอยู่ถึงกว่า 10 ปีเต็ม ก่อนที่ปลายปี 2010 จะมีข่าวว่าเถ้าแก่ซิงแอบไปคบสาวคนใหม่ซึ่งเป็นนางแบบสาววัย 21 ปี หลอไห่ซาน ที่อายุห่างจากเขาถึง 28 ปีเลยทีเดียว ในแง่ชีวิตส่วนตัวมักจะมีการตีข่าวจากสื่อฮ่องกงอยู่เสมอ ถึงบุคลิกนอกจอของเถ้าแก่ซิง ที่แตกต่างจากในจอโดยสิ้นเชิง ทางค่อนข้างหวงความเป็นส่วนตัว เคร่งเครียดจริงจัง และค่อนข้างเห็นแก่ตัว รวมไปถึงข่าวพัวพันกับแก๊งมาเฟียฮ่องกง แต่สำหรับในจอแล้ว ทุกคนต่างลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่า โจซิงฉือคือตำนานของ King of Comedy แห่งเอเชีย ที่ยังไม่มีใครสามารถโค่นลงได้
相見，在路上抱着亦或。
โอ้โห ต้องขอคารวะไว้เลยนะครับ กับ King of Comedy ของเราอย่างโจซิงฉือนะครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมติดตามผลงานเขามาตั้งแต่ผมยังตัวเท่านี้นะคุณผู้ชมนะ แล้วต้องบอกว่าล่าสุดกับเซาหลินซ็อกเกอร์นี่สุดยอดมากๆเลยครับ เอาละครับ พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาอยู่กับผมต่อกับรายการ sawasdee เอเชียครับ